สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวก่อน
ความเดิมตอนที่แล้ว
คลิปที่แล้วเราพาไปเที่ยว kohtao นะคะ ซึ่งวันแรกเราใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพไป kohtao ทั้งวันเลย แล้ววันต่อมาเราก็ไปดำน้ำกับสองแสบ เจ้าแฟนต้าและมีตัง ใครยังไม่ดูตามไปดูกันเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เราไปลุย part 2กันเถอะ เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เช้าอีกวันแล้ว
ใช่
ก็เมื่อวานนี้ที่เรากลับมาจากทริปดำน้ำแล้วก็
ตุย
ตุยเย่ไปเลยเนาะ
<laughs>
ก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อ
ใช่
วันนี้เป็นวันที่3แล้วนะคะ ก็ตอนนี้มากินอาหารเช้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปเที่ยวรอบๆกันเนาะ
เราดูอาหารเช้าวันนี้นะคะเราตอนแรกเราเป็นแบบมื้อเหมือนเมื่อวานเนาะ western แต่วันนี้ขอเปลี่ยนเป็นไทยบ้าง อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงน่าจะเป็นพวกโจ๊กแหละเดี๋ยวรอดูกัน
แต่ว่ามากินร้านเดิมเนาะ ร้าน Blue Water
ใช่พอข้าวเช้าฟรี
ไป เดี๋ยวไปดู
กันไป
อันนี้เรากินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปเที่ยวกัน เมื่อวานนี้เราเช่ามอเตอร์ไซค์เอาไว้เป็น ชื่อดึง
จะดึงคันนี้
ราคาเท่าไหร่คะ
ที่จริงมันจะมีแบบราคา200ส่วนใหญ่แต่ว่า200มันหมดเพราะเราเริ่มเช่าตอนเย็นคันนี้ที่ได้มาคือ250นะคะ
นี่เนาะ อันนี้เขาให้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ24 ชั่วโมงนะ
24 ชั่วโมง
เอ้ย ไป เดี๋ยวไปดูว่ารอบๆมันมีอะไรบ้างเนาะ คือมาอยู่ 2-3 วันแล้วยังไม่ได้แบบ ถึงเขาเรียกว่าอะไรอะยังไม่ได้ไปไกลกว่าที่พักเลย
ไปได้ไม่ไกล
ไป เรากำลังจะไปที่จุดชมวิวดอนสุวรรณนะคะ
ใช่ค่ะ
มีเสียค่าเข้ามาแล้วคนละ 50 บาท
คนละ 50 บาทคนไทย แต่ว่าอันนี้เป็นจุดคือเสียค่าเข้ามา50แต่ว่าสามารถไปได้ทั้งจอนสุวรรณแล้วก็มีหาด
จอนสุวรรณหาดฟรีดอม
ฟรีดอมแล้วก็หาดตาโตะ ด้วย
เราไปจอนสุวรรณก่อนเนาะ เดี๋ยวคนเยอะ
ไปขึ้นไปข้างบน
นี่นะจ๊ะระยะทาง โอ้ my god
ขึ้นไปจุดชมวิวเสร็จแล้วก็ เลียบลงมาตรงหาดฟรีดอม เขาก็จะมีแบบให้ลงเล่นน้ำได้มีเช่าเต็นท์นั่งหรือว่าถ้าใครลงเล่นน้ำก็มีที่อาบน้ำให้ด้วย แต่ไม่รู้ว่ามีค่าใช้จ่ายหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวไปดู เฮ้ย ร้อน
เสร็จแล้วก็ จากฟรีดอมก็คือมีเดินอ้อม เลียบน้ำทะเลขึ้นมาตรงจุดเดิม แต่ไม่รู้ว่าไกลแค่ไหนต้องไปดู
นี่นะทุกคนพอดีว่าเราขึ้นมาถึงแบบ ไม่รู้มันคือจุดพักหรืออะไรอะกลางทางอะแล้วก็ อันนี้คือที่เดินมานะ ระยะทางคือไม่ได้ง่ายเลยอะแบบปีนหินขึ้นมาแล้วก็
ใส่ผ้าใบได้จะดีมาก
ขึ้นมาสักพักหนึ่งก็คือดูวิวเดี๋ยวให้ดูวิวคือแบบ เห็นไหมมันสวย แล้วก็แบบถ่ายรูปไปสวยมาก
เดี๋ยวโชว์ภาพให้ดู
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปกันต่อนะจ๊ะไป
ถึงแล้วจ้า ด้วยความยากลำบาก ดูสภาพ หัวยุ่งไม่หมด ดูวิวที่ข้างบนดีๆสิ
มันจะเห็นทะเลสองฝั่งอะจำไม่ได้ว่าอะไรคืออะไร แต่ก็สวยนะ
ดูสภาพคือ
ถ้าดูจากภาพ
การปีนก็คือ แนะนำคือใส่กางเกงมาดีกว่า
กับรองเท้าที่มันแบบ ปีนเขาหน่อยๆอ่ะเพราะว่ามันเป็นหินทั้งนั้นเลยแล้วก็ดึงเชือกเอาอ่ะ ไม่มีขั้นบันไดใดๆให้เราแบบว่าได้ปีนดีๆเลย <laughs> เนาะ ใครมาก็ ระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ แต่วิวสวยดี จริงๆมันไม่ได้ไกลหรอกแต่ว่ามันปีนยากมันก็เลยใช้เวลานานเราใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ40 นาทีได้นะคะขาเดียวนะขาขึ้น ขาลงไม่รู้อีกเท่าไหร่ เดี๋ยวดูวิวแล้วก็ดูรูปถ่ายเก๋ๆกันจ้า แม่ต้องด่าเราแน่ๆเลยว่าเรามาทำอะไรอย่างนี้ แล้วก็
<laughs>
มา กระโปรงขาดแล้วอะ
เตือนแล้วนะว่าใส่กางเกง
จะไปรู้ไหมมันจะเป็นอย่างนี้ โถจอนกับสุวรรณไปหามาจากไหนเนี่ยสถานที่อย่างเงี้ย
ไป ไปเจอข้างล่างดีกว่านะคะทุกคน
ลงมาแล้วอันนี้คือ Freedom Beach สวยอยู่เนาะ คือแบบว่าเห็นเกาะที่นี่คือแบบน้ำสีฟ้า ดูในกล้องคือแบบว่าสวย
ใสมากเลย
เฮ้ย ใสมากอะทุกคนเราไล่เฉดสีไปแบบว่า ค่อยๆลึก มีแบบว่าที่นั่งเต็นท์ให้ด้วย เดี๋ยวพาเดินอ้อมหาดนะมันจะมีทางเดินอ้อมหาดไปออกที่ข้างหน้าทางเข้าเลยไป อันนี้เดี๋ยว เราขึ้นมอไซค์แล้วก็ ไปหาข้าวกินกัน
เรามาถึง blueheaven แล้วนะคะ มากินข้าวพร้อมวิวหลักล้าน ตอนนี้เราสั่งไป2อย่างก็คือผัดสะตอกุ้ง แล้วก็แกงส้มปลากระพงมะพร้าวอ่อน ใช่ เรามาชิมกันนะคะ มันมาใต้ก็ต้องกินของใต้เนาะ ตอจุ้งเดี๋ยวค่อยแกะบ้าง ข้าวรูปหัวใจด้วยอะสตอกะปิ ผัดสตอกะปิกุ้ง หอมอ่ะ อร่อย อร่อย มันมีความเปรี้ยวนิดๆอ่ะก็ ความร้อนของเครื่องแกงแต่มันไม่เผ็ดมากอร่อย ไปกินกันค่ะไป พอกินข้าวเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปบนดาดฟ้านะคะ อยากบอกว่าวิวมันสวยมาก ถ้าใครได้มานั่งกินข้าวดูพระอาทิตย์ตกที่นี่นะคะคงจะฟินมากแน่ๆเลย แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขับรถตระเวนไปเรื่อยๆรอบเกาะนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง
อันนี้เรามาถึงที่อ่าวโตนดนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็ ลงมางงๆว่าใช่หรือเปล่า <laughs> เพราะว่ามันดูเหมือนเป็นรีสอร์ทเนาะ แต่ว่าก็ดูเป็นอ่าวเป็นหาดนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ โอเค เดี๋ยวเราเดินเล่นสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปต่อเนาะ
ไปต่อกัน
เมื่อกี้ตรงทางลงมันมีร้านนะน้ำแข็งใสน้อยๆอยู่หน้า มินิมาร์ทก็เลยแวะกินนะคะ น้ำแข็งใสธรรมดาเลย 25 บาท มันร้อนอ่ะ ก็เลยนิดนึง <laughs> มีเวลาเหลือเยอะด้วย
ขับมาตั้งนานตั้งแต่เช้า น้ำมันยังไม่ลดสักขีด
หงุดหงิดหงุดหงิด
แนะนำควรเติมแค่ 20 บาทนะคะเลยก็50 บาท
20 บาทเหรอ
อันนี้คือเติมเต็มถังก็คือ100กว่าบาท 120 บาท ยังไม่ลดเลยสักบาท
อันนี้เราเปลี่ยนจากห้อง city view มา beachfront นะคะ ห้องนี้ก็คือ 3,000 บาทต่อคืนเนาะ รวมอาหารเช้าแหละ ก็ย้ายมาเพราะว่าอยากได้วิวทะเลสักวันหนึ่งเนาะ ก็โอเคเนาะเดี๋ยวรอเย็นๆนิดนึงแล้วก็ไปนั่งเล่นนะ เย็นแล้วเนาะ ก็เลยจะออกมาพาย supboard ที่พักมีให้เช่า supboard นะคะ อันละ300 บาท ไป ไม่เคยเล่นด้วยนะ แล้วก็แบบว่า จะลอง
เรือแจว
ได้อยู่เด้อ
อาหารเย็นเราจะมากินร้านข้างๆนะคะ
whitening
อันนี้เราสั่งไป เราสั่งมีเป็น ลาบ ปลาแซลมอน แซลมอน เห็นไหมเอ๊ะ แล้วก็อันนี้ เป็น เฟตตูชินี่ เห็นไหมเฟตตูชินี่คาโบนาร่า เดี๋ยวต้องลองชิม แล้วก็นี่ผัดไทย
ไปทุกที่กินทุกที่ผัดไทย
แล้วก็มี น้ำมะพร้าว
โอเคขอตัวไปกินข้าว
ชิมกันเถอะ
อันนี้เราก็กลับมาจากกินข้าวเย็นแล้วนะคะ ก็กลับมาที่ห้องเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็หมดวันที่3ของเราแล้ว
ใช่พรุ่งนี้กลับแล้ว
ก็ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะให้ดูวิวจาก หน้าที่พักนะว่าจะสวยแค่ไหน
ใช่ ตอนนี้ก็คือมานอนตะข่ายดูดาว
ก็ยังไงวันนี้ก็ จุดไนท์ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บาย เจอกันนะ
สวัสดีค่ะ เช้าอีกวันแล้ว
ก็วันนี้เราจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะ
ใช่
ตอนแรกเมื่อคืนที่บอกไว้ว่าจะออกมาดูวิวตอนเช้าเนาะ แต่ว่าฝนมันตกนะคะ เดี๋ยวให้ดูนี่ มืดมาเลย
ตกตั้งแต่เช้า
ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า
กะจะมาถ่ายรูปตอนเช้าก็คืออดเลยแม่
<laughs> ก็ไม่เป็นไรเนาะ สำหรับทริปของเราก็ คงจบเท่านี้เนาะ เดี๋ยวยังไงครั้งหน้าก็คือจะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ให้ด้วยจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ น้องหมา
มาเปียกฝน
<laughs> ทำไมไม่หลบ ไปแล้ว